สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม .4 นะคะเราเจอกันในรายวิชาพื้นฐานนะคะซึ่งวิชาพื้นฐานข้อตกลงในการเรียนของเราก็คือคุณครูจะสอนแบบวิดีโอเนี่ยสครั้งคือวันจันทร์กับวันอังคารส่วนวันพุธเราจะเรียนแบบ Google Meet กันนะคะแต่ถ้าเนื้อหาวิชามันเริ่มซับซ้อนมากขึ้นเริ่มยากมากขึ้นอาจารย์อาจจะนัด Google Meet สัปดาห์ละ สครั้งหรือ3ครั้งเลยนะคะแต่ตอนนี้เราจะเรียนแบบวิดีโอกัน2ครั้งต่อสัปดาห์และแบบมิ e t อีก1ครั้งนะคะนั่นคือจันังคาเรียนแบบวิดีโอปกติส่วนวันพุธเราจะเรียนแบบ Google Meet นะคะส่วนนักเรียนชั้นมอ .4 ทับหนึ่งม .4 ทับหนึ่งจะเจอของครูทั้งวิชาพื้นฐานและเพิ่มเติมพื้นฐานเรายังจะเรียนเหมือนกับ เพื่อนท้องสองอยู่นะคะนั่นก็คือเรียนแบบวิดีโอ2ครั้งวันจันทร์กับวันอังคารแล้วก็มีดวันพุธส่วนรายวิชาเพิ่มเติมเราจะมีทุกวันเพราะว่าตอนนี้นะคะเนื้อหาในรายวิชาเพิ่มเติมของ4ีทับหเริ่มซับซ้อนและเดี๋ยวอาจารย์จะสอนแบบ Google Meet ด,ดีกว่าเนาะตามที่เราตกลงกันนะคะ,ะวันนี้นะคะลูกเรายังเจอกันอยู่ในรายวิชาพื้นฐานนะคะแล้วก็เรายังตะลุยโจทย์ในเรื่องของ เซตนะคะเรื่องแรกอยู่นะคะซึ่งครั้งที่แล้วอาจารย์ก็ให้พวกหนูทำไงทำนะคะเป็นงานเป็นการบ้านส่งมาแล้วเรียบร้อยทีนี้นะคะนักเรียนบางคนอาจจะไปดูเฉลยจากที่อื่นมาอาจารย์ไม่ได้ว่าอะไรนะคะมันเป็นแนวทางการแก้ปัญหาของหนูใช่ไหมลูกไปดูว่าเขาคิดยังไงเขียนยังไงแล้วก็นําเสนอส่งมาแต่สิ่งที่อาจารย์จะให้หนูสังเกตเลยมันมีบางคลิปวิดีโอบางคนที่เขาเฉลยมาเนี่ย ไม่ได้เฉลยผิดนะคะแต่ว่าโจทย์เขาไม่เหมือนเรานะลูกหนูดูให้ดีนะคะหนูจะไปดูเออไปดูแบบของเขามาดูว่าโจทย์มันเหมือนกับของเราไหมนะคะดูเป็นแนวทางในการทําได้นะคะแล้วเราก็ทําเองอ่ะวันนี้นะคะมาต่อจากครั้งที่แล้ววันนี้เรามาเจอกันในข้อ10ข้อที่10เขาบอกว่าไงดูสิเขาบอกว่ากําหนดให้เซต a, เซต b เนี่ยเป็นเซตซึ่ง A intersection B เป็นเซตว่างอ่าดูคำว่า A intersection B เป็นเซตว่างก่อนมันหมายความว่ายังไง intersection คืออะไรลูกคือซ้ i n t e r t e c t i o เ B เป็นเซตว่างหมายถึง A กับ B มันทำไมกันไม่ซ้ำกันเพราะว่าพอมัน intersection กันหรือว่าหาตัวที่ซ้ำกันมันกลายเป็นเซตว่างแสดงว่ามันไม่ซ้ำกันอ่ะ a กับ B ไม่ซ้ำกันและ เขาถามแล้วเขาก็บอกว่าโจงตรวจสอบว่าข้อความต่อไปนี้เป็นจริงหรือไม่โดยใช้แผนภาพเวนเขาให้ตรวจสอบว่าข้อความที่เขาให้มามันจริงหรือมันเท็จนะคะโดยใช้แผนภาพเวนแผนภาพเวนก็คืออะไรวาดแผนภาพมาก่อนวาดแผนภาพแบบไหนวาดตามที่โจทย์เขาบอกโจทย์เขาบอกว่าไงคะโจทย์เขาบอกว่า A กับ B ททาไมลูก A กับ B มันทําไมกันหรือไม่ซ้ํากันนะคะมันไม่มีตัวที่ซ้ํากันเราก็วาด A B นี่นะคะไม่กลุ่ม ไม่กลมได้แต่ต้องปิดรูปนะคะ a b แล้วก็ universe คือทั้ง,งหมดนะคะอ่าเราได้แผนภาพเวนแล้วแล้วเขาก็บอกว่าจงตรวสอบว่าข้อความต่อไปนี้เป็นจริงหรือไม่โดยใช้แผนภาพเวนอย่างแรกข้อ1นึ่เขาบอกว่า a เป็นสับเซตของ b ของ b complement อ่า a คืออะไร a คือตรงนี้อ่านี่เลยนี่คือ a เป็น s u b เซตการที่ a จะเป็นสับเซตของตัวไหน สมาชิกทุกตัวของ A ต้องอยู่ในตัวนั้นทีนี้หนูมาดูอันนี้ลูกทีนี้หนูมาดูว่า B complement น่ะมันคืออะไร B complement คือไม่เอา B แต่เอาที่เหลือทั้งหมดใช่ไหมคะได้อะไรมั่งอะนี่ไงไม่เอา B แต่เอาที่เหลือทั้งหมดถูกไหมคะลูกไม่เอา B แต่เอาที่เหลือทั้งหมดอาได้อะไรอะอะเราก็จะได้แล้วเราจะเห็นว่าโจทย์บอกว่า A เป็น s u b เซตของ B complement หมายถึงสมาชิกทุกตัวของ A อยู่ใน B complement ไหมอยู่นี่คะ่ะสมาชิกทุกตัวเลยอยู่ใช่ไหมลูกแสดงว่าข้อนี้เป็นทำไ,ไมเป็นจริงนะคะข้อนี้เป็นจริงเวลาอ่ะอาจารย์จะบอกเลยแล้วกันเวลาทานะคะวันนี้อาจารย์จะให้หนูลอกสิ่งที่อาจารย์สอนนี่แหละลงไปเวลาเขียนเขียนยังไงนี่นี่คือข้อสิใช่ไหมลูกหนึ่งย่อยหนูก็เขียนแบบเนี้ยตอบว่าเป็นจริงแล้วหนูก็เขียนแผนภาพ ลงไปแผนภาพไม่ต้องใหญ่มากแล้วลูกแค่เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็แรงเงาให้เห็นเนี่ยให้เห็นว่าตรงเนี้ยคืออะไรนะคะอ่ะข้อ1ผ่านไปแล้วต่อไปข้อ2ลูกข้อ2เขาบอกว่าไงข้อ2บอกว่า b เป็นสับเซตของ a c o m p l เ m e n t อ่ะทีนี้เราก็มาดูอย่างแรกว่าแผนภาพกดน,นะคะว่าแผนภาพตามที่โจทย์กำหนดคือ a กับ b ไม่มีส่วนที่ซ้ํากัน เขียนให้เรียบร้อยว่าเซตไหนคือเซต a เซตไหนคือเซต b เซตไหนคือยูนิเวิร์สตรงไหนคือยูนิเวิร์สนะคะ b อ่ะ b b คือตรงนี้เป็นสับเซตการที่เป็นสับเซตคือสมาชิกทุกตัวของ b ต้องอยู่ใน a คอมพล l เมน n ์ a คอมพล l เมน n ์คือตรงไหนล่ะลูก a คอมพล l เมน n ์คือตรงไหนดูสิ a คอมพล l เมน n ์คือไม่เอา a แต่เอาอะไรเอาที่เหลือทั้งหมดไม่เอาแค่ a แต่เอาที่เหลือทั้งหมดปึ๊บปึ๊บอ้าวเราได้อะไรลูก เพราะฉะนั้น B เป็นสับเซตไหมเป็นเพราะว่าสมาชิกทุกตัวของ B อยู่เป็นเป็นสมาชิกทุกตัวของ B อยู่ใน A complement เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จริงตามที่เขาบอกนะคะอ่ะพอข้อ2หนูเขียนโจทย์ข้อ2แล้วตอบว่าเป็นจริงพร้อมกับเขียนแผนภาพลงไปด้วยนะคะลูกอ่ะข้อ3ข้ออาวาดแผนภาพก่อนวาดแผนภาพก่อนนะคะ A อยู่ตรงนี้ B อยู่ตรงนี้ u n i ว e ร์สนะคะ A B เขาบอกว่า A complement union กับ B complement จะเท่ากับ universe universe คือทั้งหมดใช่ไหมคะเราหาทีละตัวหา A complement ก่อน A complement คืออะไรคะคือเอาทุกตัวยกเว้น A เอาทุกตัวยกเว้น A แล้วก็นี่เอาทุกตัวใช่ไหมยกเว้น A เอาทุกตัวยกเว้น A ปึ๊บปึป๊บเอาทุกตัวยกเว้น A อ่ะต่อไป ยูเนียนอ่ะยูเนียนก่อนนะคะแล้ว B complement หา B complement ซิ B complement คืออะไรลูก B complement คือเอาทุกตัวยกเว้น B เอาทุกตัวยกเว้น B อจะเขียนอย่างงี้เอาทุกตัวยกเว้นอะไรยกเว้น B ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาทุกตัวอะไรยกเว้น B ยูเนียนกันคือเอามาทำไมกันเอาทั้งหมดใช่ไหมคะยูเนียนกันคือเอาทั้งหมดเพราะฉะนั้นยูเนียนคือเอาทั้งหมด ทั้งหมดของเราคืออะไรอะทั้งหมดก็คือดูที่ระบายสีระบายสีทั้งหมดก็คือ universe เพราะฉะนั้นถูกไหมลูกอ่าเป็นจริงข้อนี้ก็เป็นจริงอีกแล้วนะคะนี่ไงข้อ10ได้แล้วเห็นไหมการนําแผนภาพเวนมาใช้มันก็มีประโยชน์แบบนี้ไงลูกนะคะอ่ะต่อไปข้อ11กําหนดให้ A B เป็นเซตอีกแล้วนะคะซึ่ง A เป็นสับเซตของ B จงตรวจสอบว่าข้อความต่อไปนี้เป็นจริงหรือไม่โดยใช้แผนภาพเวนเราต้องวาดแผนภาพเวน แต่ว่าแผนภาพเวงของเรานั้นต้องว่าตามเงื่อนไขของเขาเงื่อนไขของเขาคืออะไรเเป็นสับเซตของ b A เป็นสับเซตของ B หมายความว่าสมาชิกทุกตัวของ A ต้องอยู่ใน B นี่คือ A นี่คือ B ใช่ไหมคะ a เป็นสับเซตของ b คือสมาชิกทุกตัวของ a ต้องอยู่ใน B นี่คือแผนภาพนะคะข้อที่1เขาบอกว่าไงคะข้อที่1เขาบอกว่า A u n i เ n ียเท่ากับ B A union B หมายความว่า A กับ B รวมกัน A คืออันนี้ B คือนี้ใช่ไหมคะรวมกันเท่ากับ B ไหมอ่ะทูกรวมกันเท่ากับ B นะคะรวมกันเท่ากับ B เติมกันเท่ากับ B จริงนะคะ A intersection B เท่ากับ A A intersection intersection คือซ้ำนะคะ A กับ B ซ้ำกันตรงไหนล่ะตรงนี้ ตามกันใช่ไหมคะเท่ากับ a หมเออเท่ากับ a เพราะฉะนั้นเป็นจริงไหมลูกเป็นจริงนะคะ b complement เป็น subset ของ a complement หา b complement ก่อน b complement คือตรงไหนเอาทั้งหมดยกเว้นอะไรยกเว้นอะไรเอาทั้งหมดยกเว้น b b complement เอาทั้งหมดยกเว้น b ปึ๊บปึ๊บเลยเอาทั้งหมดยกเว้น b เห็นไหมคะเอาทั้งหมดยกเว้น b นะคะ เป็นเซตของ a complement อ่ะ a complement คืออะไร a complement คือเอาทั้งหมดยกเว้นเอาทั้งหมดยกเว้นอะไรคะเอาทั้งหมดยกเว้น A อาเอาทั้งหมดยกเว้น a นะคะเอาทั้งหมดยกเว้น a a, a คือ,อวงน้อยข้างในนะลูกทีนี้เขาเขาถามว่าอะไร b complement เออ b complement เป็น s e t ของ a complement ไหมหมายถึงว่าสมาชิกทุกตัวของ b complement อยู่ใน a ไหมลูก อยูนะคะเพราะ b เราเป็นสีเหลืองใช่ไหมอีสีเหลืองนี่ยอยู่ในสีชมพูทุกอันเลยเพราะฉะนั้นก็เป็นจริงนะคะก็เป็นจริงอเ,เอาอันนี้ออกก่อนอ่ะต่อไปข้อต่อไปนะคะวาดแผนภาพต่อ a b นะคะลูกเขาบอกว่า a intersection กับ b complement เป็นเซตว่างดูซิใช่ไหม นะคะ A ของเราคืออยู่ตรงไหนลูกะ a อยู่ตรงนี้นะคะ A ของเราอยู่ตรงนี้ค่ะ intersection คือซ้ำๆใช่ไหมคะซ้ำกับ b complement หา b complement ซิ b complement คือตรงไหน b complement คือเอาทั้งหมดยกเว้ C, b เน b เอาทั้งหมดยกเว้น b ตึบ๊บตึ๊บตึ๊บตึ๊บ intersection คือซ้ำๆใช่ไหมคะซ้ำกันมีอะไรซ้ำกันไหมล่ะ ไม่มีเลยไม่มีซ้ำกันเพราะะนะต้องเป็นเซตว่างนะคะก็เป็นเซตว่างเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ถูกอีกแล้วนะคะอ่ะข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายเขาว่าไงข้อสุดท้ายเขาบอกว่า a complement เนียนกับ b เท่ากับ universe อ่วาวาดแผนภาพเปลี่ยนซิ a คือข้างใน b ข้างนอกนะคะวาดแผนภาพ a อ่ะ a complement ก็คือเอาทุกอย่างยกเว้น a ปั๊บ ทุกอย่างเลยนะยกเว้น a a ของพิมิตนะคะอ่ายูเนียนกับอะไรลูกยูเนียนกับ b ยูเนียนกับ b b มีอะไรบ้างเราก็รู้สิ b มีอะไรบ้างอ่ะ b คืออะไรพื้นพื้นื้นื้นคืออันนี้ใช่ไหมลูก b คืออันนี้ทั้งหมดยูเนียนกันยูเนียนกันคือรวมกันรวมกันกลายเป็นยูนิเวิร์สรวมกันก็คือเอาทั้งสีเหลืองและสีชมพูรวมกันคือทั้งหมดเลยคือยูนิเวิร์สถูกไหมลูกเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ ถูกอีกแล้วก็คือเป็นจริงนั่นเองนะคะอ่าข้อ12ข้อสุดท้ายของวันนี้นะคะเขาบอกว่าให้ A และ B เนี่ยเป็นเซตที่มีจำนวนสมาชิกเท่ากันอ่ะเน้นเลย A และ B ทำไมมีสมาชิกเท่ากันถ้าสมาชิกของ A intersection B เท่ากับ1 0 1และสมาชิกของ A union B เท่ากับ223จงหาสมาชิกของ A นะคะจากสูตรที่คุณครูให้จำให้หนูจำว่า จำนวนสมาชิกของ A ยูเนียน B เท่ากับจำนวนสมาชิกของ A บวกจำนวนสมาชิกของ B ลบจำนวนสมาชิกของ A ิ intersection B ใช่ไหมคะอ่ะต่อมาจำนวนสมาชิกของ A union B มีค่าเท่าไหร่ 233สิ่งที่โจทย์ให้นะคะจำนวนสมาชิกของ A intersection B มีเท่าไหร่มี101นะคะตามที่สูตรตามที่โจทย์กำหนดให้เพราะฉะนั้นเราก็เอาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้อ่ะไปแทนในอันนี้นะคะไปแทนในสูตรจะได้ว่า Au n i o n B คือ233เท่ากับ nA บวก nB เรารู้แล้วว่า nA กับ nB มันเท่าทำไมกัน มันเท่ากันเราก็กลายเป็น NA บวก NA ไปเลยเพราะมันทำไมกันคะเพราะมันเท่ากันแล้วเราต้องการหา NA นะคะลบสมาชิกของ A intersection B คือ101นะคะหาเท่ากับ NA บวก NA เป็น2 NA ใช่ไหมลูกอ่ะ101นะคะ233ยยังอยู่เหมือนเดิมลบอยู่ย้ายไปบวกใช่ไหมคะลบอยู่ย้ายไปทำไมบวกเป็น 133บวก101เป็นเท่าไหร่คะเป็น4เป็น0เป็น4นะคะเท่ากับ 2na เพราะฉะนั้น2คูณอยู่ย้ายไปหาร n a ตัวเดียวได้นะคะนี่คือคำตอบ นะคะลูกหนูเขียนวิธีทําให้เรียบร้อยงานวันนี้ก็คือทําข้อ10 1112ก็คือลอกสิ่งที่ครูทําให้หนูนี่แหละลงไปในสมุดนะคะส่งตามที่ครูกําหนดให้เหมือนเดิมครั้งหน้าก็จะเป็นวิดีโอเหมือนเดิมนะคะแล้วก็วันพุธเราก็มาเรียนกันในในเรื่องของมิตรถ้าหนูสนถ้าหนูแบบไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามได้เลยหรือว่าเตรียมคําถามไปถามอาจารย์ตอน Google Meet ได้เลยนะคะทำงานเสร็จส่งให้เรียบร้อยนะลูกตามงานนะคะเจอกันใหม่ครั้งหน้านะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ